ฮุกภาษาไทย คุณเคยยิ้ม ทั้งที่หัวใจของคุณกำลังร้องไห้ไหม ในรอยยิ้มหนึ่ง ซ่อนอดีตที่ไม่มีใครอยากจำ แต่ทำไมรอยยิ้มนั้นถึงกลับมา ในวันที่เขาคิดว่าทุกอย่างได้หายไปตลอดกาล รอยยิ้มนี้จะนำเขากลับไปสู่ความทรงจำ หรือพาเขาจมอยู่ในอดีตที่เขาไม่อาจหนีได้ เสียงลมเย็นพัดผ่านใบไม้ กลิ่นดินหลังฝนตกยังคงอบอวลในอากาศ ชายหนุ่มชื่อนาทีเดินกลับมาที่บ้านเก่าของครอบครัว บ้านไม้หลังนั้นยืนเงียบงันอยู่กลางทุ่ง เหมือนกำลังรอใครบางคนให้กลับมา หน้าต่างที่เคยเปิดรับแสงแดด บัดนี้ปิดสนิทด้วยฝุ่นหนาและใยแมงมุม เขาเอื้อมมือผลักประตู เสียงเอียดดังสะท้อนในหัวใจ กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นชื้นจากกาลเวลา ทุกก้าวที่เดินเข้าไป เหมือนเหยียบย่ำลงบนความทรงจำที่ยังไม่มอดดับ ภาพในอดีตผุดขึ้นทีละฉาก เสียงหัวเราะของแม่ รอยยิ้มของหญิงสาวที่เคยอยู่ข้างเขา และวันสุดท้ายที่ทุกอย่างหายไปในเปลวไฟ เขาหยุดตรงหน้ากระจกบานใหญ่ในห้องรับแขก กระจกเก่าเต็มไปด้วยฝุ่น แต่เมื่อเขาเช็ดออก ภาพสะท้อนกลับไม่ใช่เขา หัวใจของนาทีเต้นแรง ในกระจกมีใบหน้าของหญิงสาว เธอยิ้ม รอยยิ้มที่เขาไม่มีวันลืม เธอคือ ลีน่า หญิงคนรักที่จากไปเมื่อ10 ปีก่อน ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆ เหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้า แต่รอยยิ้มนั้นกลับอ่อนโยนเกินจริง เขาก้าวถอยหลัง มือสั่นจนแทบถือของไม่อยู่ แสงไฟจากหน้าต่างสั่นไหว เสียงลมหอนลอดเข้ามาในห้อง กลิ่นหอมของดอกมะลิเริ่มลอยอบอวล กลิ่นที่ลีน่าชอบ นาทีหันไปมองรอบตัว แต่ไม่มีใคร บ้านทั้งหลังนิ่งสนิท เขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ใกล้หูจนรู้สึกถึงลมหายใจ เสียงนั้นพูดช้าๆ เหมือนมาจากที่ไกลแสนไกล เธอยังจำรอยยิ้มของฉันได้ไหม หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เสียงนั้นคือเสียงของลีน่า ขีดขีดขีด อยากให้ผมเขียนตอนต่อของเรื่องนี้ต่อเลยไหมครับ ในจังหวะที่เริ่มเข้าสู่ความจริงและความลึกลับของรอยยิ้มแห่งความทรงจำ ตอนต่อไปจะเข้มข้นมากและเผยสิ่งที่อยู่เบื้องหลังรอยยิ้มของลีน่า นาทีนิ่งงัน หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังหนีจากบางสิ่ง เขายืนมองกระจกตรงหน้า ในนั้นยังคงมีใบหน้าของลีน่า หญิงสาวที่เขารักที่สุด หญิงสาวที่เขาเผาศพของเธอด้วยมือตัวเอง รอยยิ้มของเธอยังคงอยู่ นุ่มนวลอ่อนโยนแต่แฝงไปด้วยความเศร้า แววตาของเธอมองตรงมาที่เขา ราวกับต้องการจะบอกอะไรบางอย่าง นาทีค่อยๆยกมือขึ้น ปลายนิ้วแตะลงบนผิวกระจก เย็นเยียบ แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น เขารู้สึกเหมือนมีมืออีกข้างหนึ่งแตะกลับจากอีกฝั่ง เขาสะดุ้งถอยหลัง เสียงหัวใจเต้นดังก้องในหู นี่มันอะไรกัน เขาพึมพำเบาๆ แสงในบ้านเริ่มสั่นไหว หลอดไฟเก่ากระพริบ เสียงลมดังขึ้นเหมือนใครกำลังเดินอยู่รอบบ้าน ไม้พื้นส่งเสียงลั่นทีละจุด เหมือนมีคนเหยียบ นาทีหันขวับไปทางห้องครัว เสียงบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน เขาเดินช้าๆ ทุกย่างก้าวหนักแน่นและชัดเจน
ไทยสตรองฮุกในรอยยิ้มที่ดูอบอุ่นนั้น
กลิ่นน้ำหอมของลีน่าโชยออกมา กลิ่นเดียวกับวันที่เธอจากที่ไม่มีใครคาดคิดไว้เลย
ซ่อนความลับบางอย่างไป เขาเปิดประตูห้องครัว
หญิงสาวคนนั้นเธอยิ้มทั้งน้ำตาเพราะรอยยิ้มนั้น
ไฟในห้องนั้นดับไปแล้ว มีเพียงแสงสลัวจากโถงใหญ่ลอดเข้ามา
ไม่ใช่เพียงความสุขแต่คือคำสัญญาจากอดีตที่ไม่มีวันกลับมา
บนโต๊ะไม้เก่าๆมีถ้วยชากลางโต๊ะ
ไอน้ำยังลอยขึ้นเบาๆ
ถ้าคุณได้รู้ว่าภายใต้รอยยิ้มนี้มีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่
นาทีเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง มือเย็นเฉียบเหมือนคนไข้ไร้เลือด
คุณจะยังกล้ายิ้มอยู่ไหม
เขาเดินเข้าไปใกล้โต๊ะ
ใต้แสงอาทิตย์ยามเย็นกลิ่นหอมของดอกมะลิลอยมาตามลม
ถ้วยชานั้นเป็นลายเดียวกับที่ลีน่าชอบใช้
เธอยืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่า
เขาจับถ้วยขึ้นมา ของเหลวในนั้นยังอุ่น
สายตาจ้องไปที่ภาพถ่ายในมือ
กลิ่นชาหอมอบอวลเหมือนเพิ่งถูกชงเมื่อครู่นี้
ภาพนั้นคือหญิงสาวกับชายหนุ่ม ทั้งคู่ยิ้มอย่างมีความสุข
ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากด้านหลัง
แต่ในรอยยิ้มกลับมีบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้
เขาหันขวับ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
มันคือรอยยิ้มที่เธอไม่เคยลืม
แต่ที่ประตูทางออก
เสียงไม้กระดานดังเอียดเมื่อเธอก้าวเข้าไปในบ้าน
มีเงาร่างของผู้หญิงยืนอยู่ ผอมยาวเกาะเต็มโต๊ะเก่า
ฝุ่นหอนาสีดำคลับ ชุดสีขาวที่พลิ้วไปตามลม
กลิ่นอับชื้นของเวลาเก่าทำให้เธอรู้สึกหนาวเยือก
เธอยืนเงียบและยิ้ม
หัวใจของเธอเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล
รอยยิ้มนั้นอีกแล้ว รอยยิ้มที่หลอกหลอนเขามานานนับสิบปี
บนผนังยังคงมีภาพถ่ายเดิม
ลีน่าเขาเรียกชื่อเธอ
ใบหน้าของเขายังยิ้มอยู่เหมือนเดิม
เสียงสั่นจนแทบออกเสียงไม่ได้
แต่ดวงตาในภาพนั้นดูเหมือนจะมองกลับมาที่เธอ
หญิงสาวไม่ตอบ
เธอก้าวเข้ามา
เหมือนเขายังอยู่ตรงนี้
ช้าๆ แสงไฟกระทบใบหน้าต่างที่เปิดค้างไว้
เสียงลมพัดผ่านหน้าเผยให้เห็นรอยแผลเป็นเล็กๆตรงแก้มซ้าย
ม่านเก่าไหวเบาๆ เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง
รอยเดียวกับวันที่เกิดเหตุไฟไหม้
เธอยังอยู่เหรอน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว
ลมหายใจอุ่นๆสัมผัสต้นคอ เธอหันกลับไปชาๆ
ลีน่าเอื้อม้มือมาแตะใบหน้าของเขา
แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
สัมผัสนั้นเย็นจนหัวใจเจ็บ
เพียงเงาของเธอเองบนพื้นไม้
ฉันไม่เคยจากไป
เธอพยายามยิ้มแต่ริมฝีปากกลับสั่น
เสียงนั้นดังในหัวของนาที
เธอก้าวเข้าไปในห้องนั่งเล่น
ไม่ใช่เสียงจากปากเธอ
ตรงกลางห้องมีโต๊ะเล็กๆวางกล่องไม้ไว้
เขาถอยหลัง หัวใจเต้นแรง บนฝากล่องมีรูปหัวใจที่สลักด้วยชื่อของพวกเขา
ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเปลี่ยนสี แสงไฟในบ้านกลายเป็นสีส้มแดง
เธอจำได้ทันทีว่าเขาเป็นคนทำให้ในวันสุดท้ายก่อนจากลา
กลิ่นไม่เริ่มลอยมา ภาพไฟไหม้เมื่อ 10 ปีก่อนกลับมาชัดเจน
มือของเธอสั่นเมื่อเปิดกล่องนั้น
เขาเห็นตัวเองในอดีต
ข้างในมีกระดาษจดหมายพับไว้เรียบร้อย
ยืนอยู่หน้าบ้านที่กำลังลุกเป็นไฟ
และมีสร้อยคอเส้นหนึ่งที่เธอเคยสวมในวันแต่งงาน
เสียงลีน่าร้องอยู่ข้างในแต่เขากลัวเกินกว่าจะอ่านจดหมายอย่างช้าๆ
เธอเข้าไปช่วย เขาปล่อยให้เธอตายอยู่ในนั้น
ถ้าเธอได้อ่านข้อความนี้แปลว่าเธอกลับมาที่นี่แล้ว
รอยยิ้มของลินาในกระจกรอยยิ้มของหญิงสาวตรงหน้า
ฉันดีใจที่เธอยังยิ้มได้แม้ไม่มีฉันอยู่
ทั้งหมดคือสิ่งที่เขาพยายามลืม
จำไว้นะรอยยิ้มของเธอคือสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันอยู่ต่อได้
แต่ไม่เคยลืมได้จริง นาทีทรุดลงกับเพียงในความทรงจำ
แม้พื้น เสียงร้องไห้ดังสะท้อนทั่วบ้าน
น้ำตาไหลอาบแก้มของเธอ
มือของลีน่าแตะที่จับจดหมายสั่นระริก
มือที่จับของเขาเบาๆ เธอได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆลอยมาจากมุมห้อง
เธอจำได้แล้วใช่ไหม เธอพูดช้าๆนี่คือรอยยิ้มสุดท้ายที่ฉันให้เธอในคืนนั้น
เสียงนั้นคุ้นเคยราวกับเสียงของเขา เธอเงยหน้าขึ้น
เขาเงยหน้าขึ้น
ในเงาสะท้อนของกระจกเก่าตรงหน้า
แสงไฟรอบตัวดับลงทั้งหมดเธอเห็นชายหนุ่มคนนั้นยืนอยู่ข้างหลัง
เหลือเพียงแสงจากเปลวเทียนดวงเดียวบนโต๊ะเขายิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มเดิมในภาพถ่าย
เปลวเทียนส่องให้เห็นภาพของลีน่า
แต่ตอนนี้
หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น
รอยยิ้มของเธอเริ่มบิดเบี้ยว
แสงจากหน้าต่างส่องผ่านตัวเขาเหมือนหมอก
แววตาเปลี่ยนเป็นความโกรธ
เธอยื่นมือออกไปอย่าง
เสียงหัวเราะแผ่วๆกลายเป็นเสียงร้องโหยหวน
ช้าๆ แต่สัมผัสได้เพียงอากาศเย็นว่างเปล่า
นาทีลุกขึ้นยืน
เสียงนาฬิกาโบราณดังขึ้นในความเงียบ
ถอยหลังชนกำแพงเธอต้องการอะไรจากฉัน
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเงาร่างของลีน่าเริ่มสั่นไหว
เธอสูดหายใจเข้าลึก กลิ่นมะลิยังคงลอยอยู่ในอากาศ
กลายเป็นควันดำลอยยวนรอบตัวเขา
เธอยิ้มทั้งน้ำตา
ฉันต้องการให้เธอจำได้ทั้งหมด
รอยยิ้มที่เหมือนเดิมกับในภาพถ่าย
เสียงนั้นดังจากทุกทิศทาง
แต่ในครั้งนี้เธอรู้ว่ามันไม่ใช่แค่ความทรงจำธรรมดา
ในคืนนั้นเธอสัญญาว่าจะไม่ทิ้งฉันไว้ลำพัง
มันคือรอยยิ้มที่ยังมีชีวิตอยู่ในหัวใจของเธอเขาตะโกนออกมาฉันขอโทษ
หัวใจของนาทีเต้นแรงจนอึดอัด เธอเดินไปที่ประตู แสงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า
ฉันไม่อยากหนีฉันกลัวลมเย็นพัดเข้ามาแตะผิวเธออย่างอ่อนโยน
ควันดำรอบตัวหยุดหมุน เสียงลีน่าเงียบลง
และเสียงกระซิบสุดท้ายจากอดีตดังขึ้นในหูของเธอ
มีเพียงเสียงลมหายใจของเขา จากนั้น
อย่าหยุดยิ้มเพราะรอยยิ้มนั้นคือสิ่งที่ทำให้เรายังอยู่ด้วยกัน
ควันดำค่อยๆจางหาย เหลือเพียงรูปของลีน่าในกระจก
เธอกลับมายิ้มอีกครั้ง
เธอหยุดยืนอยู่ตรงประตู
แต่ครั้งนี้
แสงสุดท้ายของวันค่อยๆละลายไปในอากาศ
รอยยิ้มนั้นไม่เศร้าไม่โกรธ เป็นรอยยิ้มที่สงบ
เสียงจักจั่นร้องระงมจากสวนหลังบ้าน
อบอุ่น และเต็มไปด้วยการให้อภัย
ความเงียบของค่ำคืนค่อยๆกลืนกินทุกอย่าง
นาทีเดินเข้าไปใกล้เธอสูดลมหายใจเข้าลึก
เขายื่นมือแตะกระจกอีกครั้ง
กลิ่นมะลิยังคงหอมเหมือนเดิม
เย็น แต่ไม่เหมือนเดิมเพราะตอนนี้หัวใจของเขาอบอุ่น
แต่มันมีบางอย่างในอากาศที่เปลี่ยนไป เหมือนบ้านหลังนี้กำลังหายใจอยู่
เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง
ทุกย่างก้าวของความทรงจำไม่ใช่คำสาป
รอยยิ้มของเธอมีเสียงสะท้อนเบาๆ พื้นไม้เย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า
แต่มันคือสิ่งที่ทำให้เรายังมีชีวิตอยู่
เมื่อเธอหันกลับไปมอง
น้ำตาไหลอาบแก้มของเขา
เธอเห็นรอยเท้าชื้นๆที่ไม่ใช่ของเธอ
เขาหลับตา ลมหายใจค่อยๆสงบ
หัวใจเต้นแรงเธอไม่แน่ใจว่าควรหนีออกไปหรืออยู่ต่อ
เมื่อเขาเปิดตาอีกครั้ง กระจกว่างเปล่าบ้านกลับมาเงียบทุกอย่างเหมือนเดิม
แต่ขาของเธอกลับขยับไม่ได้
ยกเว้นสิ่งเดียว
เหมือนมีบางสิ่งมองดูเธอจากเงามืด
บนโต๊ะ มีถ้วยชาที่เพิ่งถูกชงใหม่
เธอพยายามกลืนลมหายใจ
และริมขอบถ้วย
แสงไฟจากโคมบนเพดานกระพริบเบาๆ
มีรอยลิปสติกสีชมพูจางๆ
และในจังหวะที่ไฟดับวูบหนึ่ง
เขายิ้มยิ้มที่เต็มไปด้วยน้ำตา
เธอเห็นเขายืนอยู่ตรงกลางห้อง
รอยยิ้มของความทรงจำ
ชายหนุ่มในชุดขาว
ขีดขีดขีดใบหน้าของเขายังยิ้มอยู่
ต้องการให้ผมเขียนตอนต่อสุดท้าย
แต่ดวงตานั้นเต็มไปด้วยความเศร้า
ตอนที่คลี่คลายทุกอย่างและจบอย่างมีอารมณ์ไหมครับ
เขาไม่ได้พูดอะไรเพียงมองเธออย่างอ่อนโยน
มันจะเผย ความจริงทั้งหมด
เธอเรียกชื่อเขาเสียงของเธอสั่นอัญประกาศคู่จุดจุดจุด
ว่ารอยยิ้มนั้นมาจากอะไรและทำไมลีน่าจึงกลับมาอีกครั้ง เหมาะมากสำหรับตอนจบของวิดีโอที่จะตราตรึงใจผู้ชมจนถึงวินาที
นัด ใช่เธอไหม เขาก้าวเข้ามาใกล้ อากาศรอบตัวเย็นลงทันที
แน่นอนครับอีกบานต่อไปนี้คือตอนจบของเรื่อง
ราวกับเวลาหยุดหมุน และเสียงหัวใจของเธอคือสิ่งเดียวที่ได้ยิน
รอยยิ้มแห่งความทรงจำ The Smile of Memory
เขายื่นมือออกมานิ้วมือของเขาแทบจะแตะผิวของเธอ
ตอนนี้จะปิดเรื่องอย่างสง่างามลึกซึ้งและอบอุ่นในอารมณ์
แต่ทันใดนั้นยังคงมีความลึกลับปนเศร้าที่ปลายนิ้วของเขา
โทนเธอเห็นรอยเลือดจางๆแต่จะค่อยๆคลี่คลายไปสู่การให้อภัยความรักและการปล่อยวาง
เธอถอยหลัง น้ำตาเริ่มไหลอีกครั้ง เหมาะสำหรับตอนจบของวิดีโอที่จะทำให้ผู้ฟังนิ่งเงียบและรู้สึกถึงพลังของ
เธอจำได้แล้วว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น คืนที่เขาขับรถกลับบ้านคนเดียว
รอยยิ้มหนึ่งเดียวในความทรงจำ
ในคืนฝนตกหนัก
เขาส่งข้อความมาหาเธอว่าเช้าวันรุ่งขึ้น
ขีดขีดขีด อย่าร้องไห้ฉันจะกลับมาพรุ่งนี้
แสงแดดยามอ่อนลอดผ่านหน้าต่างบ้านไม้
แต่นั่นคือข้อความสุดท้ายที่เธอได้รับ
ละอองฝุ่นเต้นระบำอยู่ในแสงนั้น
รถของเขาเสียหลักชนต้นไม้ใหญ่ตรงทางเข้าเมือง
เสียงนกร้องเบาๆจากต้นมะลิหน้าบ้าน
ไม่มีใครรู้ว่าเขายิ้มก่อนสิ้นลมหรือไม่
นาทีลืมตาขึ้น เขายังอยู่ในบ้านหลังเดิม
แต่ในภาพถ่ายสุดท้ายเขายิ้ม
แต่ทุกอย่างรอบตัวกลับดูเปลี่ยนไป
รอยยิ้มที่กลายเป็น The Smile of Memory
อากาศไม่หนักเหมือนเมื่อคืน
เธอทรุดตัวลงบนพื้น
กลิ่นไหม้ที่เคยติดจมูกหายไปหมด
เสียงร้องไห้ของเธอดังก้องไปทั่วบ้าน
บนโต๊ะไม้เก่ายังมีถ้วยชาที่เย็นแล้ว
ชายหนุ่มคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้อีก
และข้างถ้วย แต่ยิ่งเขาเข้าใกล้
มีกระดาษแผ่นเล็กๆเขาหยิบขึ้นมาอย่างระมัดระวัง
ร่างของเขายิ่งโปร่งแสง อย่าร้องอักษรบรรจงของเขาดังแผ่วเบา
ตัวไห้เสียงเขียนด้วยลายมือที่เขาจำได้ดี
ฉันยังอยู่ตรงนี้ในทุกครั้งที่เธอยิ้ม
ขอบคุณที่จำฉันได้ ตอนนี้เธอไม่ต้องกลัวอีกแล้ว
เธอส่ายหัวไม่ รอยยิ้มของฉันจะอยู่กับเธอตลอดไป
ฉันไม่อยากยิ้มอีกแล้วมันเจ็บ เขายิ้มแต่นั่นคือสิ่งเดียวที่จะทำให้ฉันไม่หายไป
มือของนาทีสั่น น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นในดวงตา
เธอหลับตาแน่นเมื่อเปิดตาอีกครั้งเขาไม่อยู่แล้ว
เขาวางกระดาษลงอย่างแผ่วเบา และมองไปรอบบ้าน
เพียงกล่องไม้ที่วางอยู่ตรงหน้า
ทุกอย่างนิ่งสงบไม่มีเสียงไม่มีเงา
ในนั้นมีสร้อยคอและจดหมายอีกฉบับที่เธอไม่เคยเห็น
แต่ภายในใจของเขา กลับรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนเขียนด้วยลายมือ
จดหมายนั้นเขียนด้วยลายมือรีบเร่ง
เขาเดินออกไปที่ระเบียงเปียกน้ำฝน
หมึกซึมเปื้อนราวกับ สายลมยามเช้าพัดผ่านแก้มเบาๆ
ฉันขอโทษที่ไม่อาจกลับมาทันเวลา
กลิ่นดอกมะลิหอมอบอวล
แต่ทุกความทรงจำของเรา
เหมือนกลิ่นบนเรือนผมของลินาในวันสุดท้าย
ยังยิ้มอยู่ในใจฉัน ถ้าวันหนึ่งเธอกลับมาที่นี่
เขาหลับตายิ้มเป็นรอยยิ้มที่อบอุ่นและสงบที่สุดในชีวิต
ฉันอยากให้เธอรู้ว่าฉันไม่เคยจากไปไหน น้ำตาของเธอตกลงบนกระดาษ
ฉันจะไม่ลืมเธอ เขาพูดเบาๆราวกับตอบกลับใครบางคนในสายลม
และตัวอักษรเริ่มเลือนราง ทันใดนั้นเสียงเปียโนเบาๆดังขึ้นจากห้องข้างๆ
เสียงกระซิบดังขึ้นแผ่วเบาในหู
และฉันก็จะไม่ลืมรอยยิ้มของเธอเช่นกัน
เธอจำเสียงเพลงนั้นได้ มันคือเพลงที่เขาเคยเล่นให้เธอฟังในคืนแต่งงาน
นาทีลืมตามองไปที่ต้นมะลิที่กำลังผลิดอก
เธอเดินช้าช้าไปที่ห้องนั้น
บนกลีบดอกสีขาวบริสุทธิ์มีหยดน้ำค้างระยิบระยับเหมือนรอยยิ้มเล็กๆจากอีกโลกหนึ่ง
ประตูเปิดเองโดยที่เธอไม่ได้แตะ ในห้องมีเปียโนเก่าๆวางอยู่กลางห้อง ฝุ่นหนาแต่คีกำลังขยับเองทีละตัว
เขาเดินลงจากระเบียง เปิดประตูออกไปสู่แสงแดด
เสียงดนตรีดังชัดขึ้น
ในใจไม่มีความกลัว
และทุกโน้ตเหมือนถูกบรรเลงด้วยหัวใจของใครบางคน
ไม่มีความเศร้า มีเพียงความสงบที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน
เธอนั่งลงตรงหน้าเปียโน
รอยยิ้มของเขาในเช้าวันนั้น
หลับตาและวางมือบนคีย์
แต่ในวินาทีนั้นเธอรู้สึกได้ถึงมืออีกคู่หนึ่งทับลงมา
คือรอยยิ้มเดียวกันกับในกระจกเมื่อคืน แต่คราวนี้
มันไม่ใช่รอยยิ้มของความทรงจำ
มือของเขาเสียงเพลงดังขึ้นพร้อมเสียงลมหายใจการเริ่มต้นใหม่
มันคือรอยยิ้มของการเริ่มต้นใหม่ ลมเช้าพัดผ่านอีกครั้ง
ยิ้มสิเขากระซิบ
พาเสียงแผ่วเบามาพร้อมกับกลิ่นหอมของมะลิ
รอยยิ้มของเธอคือบ้านของฉัน เธอยิ้มทั้งน้ำตาภาพของเขาเริ่มชัดขึ้นตรงหน้า
ลาก่อนนาที เขายิ้ม น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างเงียบงัน
แต่ร่างกายของเขาเริ่มสลายไปในอากาศ
แต่ในหัวใจของเขา
เหลือเพียงกลิ่นมะลิที่หอมอบอวล
ไม่มีคำว่าจากลาอีกต่อไป หลังจากนั้นบ้านทั้งหลังเงียบลง
เพราะเขารู้แล้วว่า บางรอยยิ้มไม่เคยจางหายไปชั่วโมง
เธอนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นนานไปจากความทรงจำ
จนกระทั่งแสงอาทิตย์แรกของเช้า
แต่จะกลายเป็นแสงสว่างวันใหม่ส่องเข้ามาเราในวันที่มืดมิดเสียงนาฬิกาหยุดเดิน
นำทาง เปียโนเงียบที่สุด ขีดขีดขีดอยากขึ้นยืนรู้สึกถึงปิดเสียงบรรยายที่เปลี่ยนไป
เธอลุกให้ผมช่วยเขียน บทสรุปพลังบางอย่าง Narration Oral Script สั้นๆเป็นภาษาไทยด้วยไหมครับ
ความกลัวที่เคยมีหายไปหมดสิ้น แทนที่ด้วยความอบอุ่นเหมือนอ้อมแขนให้เขา
จะเป็นประโยคส่งท้ายของผู้ฟังรู้สึกอิ่มเอมและจดจำคลิปนี้ได้
เธอเดินออกจากบ้าน เธอหันกลับไปมองอีกแนว
เช่นคำพูดสรุปครั้ง บางรอยยิ้ม
ในหน้าต่างชั้นบนสุดเธอเห็นเงาของชายหนุ่มยืนอยู่
ไม่มีวันตายจากใจเหมาะสำหรับตอนปิดวิดีโอเขายิ้มให้เธอ
ของคุณบน YouTube
เหมือนวัน